พาเดินไกลนะคะ จะนั่งอยู่ตรงฐานพระปรางค์วัดอรุณนี่แหละ เพราะว่ามันร้อน มันร้อนแล้วป้าเอมเดินไลฟ์รอบวัดมาหลายรอบแล้ว ขอนั่งอยู่ใต้ต้นแก้วเนี่ยค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นแก้ว พาน้องๆชมพระปรางค์วัดอรุณ พระปรางค์วัดอรุณเนี่ยเป็นจุดแรกเลยนะคะ ที่เวลานักท่องเที่ยวจะมาเที่ยววัดอรุณหรือวัดแจ้งเนี่ย เขาอยากจะมาชมพระปรางค์วัดอรุณ งดงามจริงๆ งดงามมากๆ นอกจากนั้นน่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิ พระปรางค์องค์นี้ก็มียักษ์แบกฐานด้วยนะ ส่วนทางนู้นก็มีพระปรางค์องค์น้อย แล้วตรงจุดนี้งดงามมากๆค่ะ ป้าเอมพาขึ้นไปดูข้างบนไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันร้อนมาก ร้อนมากๆค่ะ แล้วที่ต้องอาศัยการไลฟ์เนี่ย เพราะหน่วยความจำไม่พอ ก็เลยใช้วิธีการไลฟ์ แล้วป้าจะรอดูฝรั่งผู้ชายแต่งชุดไทย ไม่รู้ว่าจะได้เห็นไหม เพราะว่าป้าอยากจะไปวัดอื่นด้วยวันนี้ค่ะ อยากจะไปวัดสุทัศน์ อยากจะไปวัดโพธิ์วัดพระแก้วอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้เห็นฝรั่งผู้ชายแต่งชุดไทยไหม เพราะนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามากับคณะทัวร์เขาจะมาตอนบ่ายๆ ตอนนี้เขาก็เดินชมวัดโพธิ์กับวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังอยู่ บ่ายๆนู่นแหละค่ะ เขาถึงจะข้ามฟากมาที่นี่ ถ้าหากตอนช่วงบ่ายๆเนี่ยได้เห็นแน่ๆเลยอ่ะ จะต้องมีฝรั่งผู้ชายอ่ะแต่งชุดไทย อยากเห็น ป้าดื่มน้ำหมดไป1 ขวดแล้ว อยากพาเดินไปดูโป๊ยเซียน แล้วก็อยากพาไปดูพญายักษ์งดงามมาก งดงามจริงๆ งั้นไปตรงพญายักษ์นะ ไปตรงพญายักษ์ เพราะบางทีตรงอาจจะเห็นนักท่องเที่ยวฝรั่งแต่งชุดไทย โอ้โห ยกนิ้วให้เลย ที่แต่งชุดไทยแขนยาว เสื้อแขนยาวเนี่ย อากาศมันร้อนมาก ร้อนจริงๆ นั่นนักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้วนะ ต้องได้เห็นน่ะ ต้องได้เห็นนักท่องเที่ยวผู้ชายแต่งชุดไทย งดงามมาก ป้าเอ็มพาชมพระปรางค์เท่านี้ก่อนนะคะ จะพาไปดูจุดสำคัญอีกก็คือพญายักษ์ ที่เขาลือว่ายักษ์วัดโพมายืมเงินยักษ์วัดแจ้งเนี่ย แล้วยักษ์วัดโพไม่ยอมจ่าย จนในที่สุดยักษ์วัดแจ้งเนี่ยโมโห ยักษ์ถ้าโมโหแล้วนะ เขาบอกว่าอยากจะเห็นยักษ์ให้ดูตัวเองในกระจกเวลา ดูคนนี้เขาเป็นช่างภาพ โอ้โห โอ้โห ดูถ่ายรูปค่ะ ดูสิ ร้อนนะ <laughs> โอ้โฮ ร้อนนะนั่นน่ะ แอ็กท่า คราวนี้เป็นคิวของผู้ชายบ้าง พวกที่เขารับจ้างถ่ายรูปเนี่ย ทุกอย่างน่ะค่ะ เงินกว่าจะหามาได้ไม่ใช่หามาได้ง่ายๆนะ เขาถึงเรียกว่าหาจากน้ำพักน้ำแรง <chuckles> โอ้โฮ ร้อนนะนั่นน่ะ ที่เอามือวางบนกำแพงน่ะ บน เขาเรียกอะไรนะนั่นน่ะ มันร้อนนะ เพราะว่าโดนแสงแดดตลอดเวลา <chuckles> <chuckles> อีก คราวนี้ โอ้โฮ นี่มันเป็นรูปอะไรนะ ที่เขาเรียกว่าถ่ายเดี๋ยวนั้นได้เดี๋ยวนั้นใช่ไหม มันก็ไม่ทนสิ ถ้าเป็นรูปถ่ายเดี๋ยวนั้นได้เดี๋ยวนั้นน่ะ โอ้โฮ ดูเขา action ร้อนนะนั่นน่ะ ที่เท้าข้อศอกวางน่ะ นี่ด้วย นั่นด้วย โอ้โฮ <chuckles> ตรงที่ป้านั่งนี่เย็นเย็นค่ะ อาศัยไร่ โอ๊ย ร่มต้นแก้วค่ะ <chuckles> <chuckles> อ๋อ <chuckles> ให้เปลี่ยนจุด คู่รักแน่ค่ะ งานนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวพวกนี้ก็จะไปเปลี่ยนเป็นชุดไทย พวกนี้ก็จะไปเปลี่ยนชุดไทย ธุรกิจชุดไทยให้เช่าค่ะ ได้เยอะนะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวทุกวัน <sighs> จริงแล้ววันนี้มีน้องคนหนึ่งเขานัด เขาทำปลาส้มขาย ปลาส้มเป็นแบบแหนมนะคะ ที่เอาเนื้อปลามาสับๆๆแล้วทำเป็นปลาส้มน่ะ เขานัดป้า เขานัดเจอป้าที่อนุสาวรีย์ชัย แต่เขาไม่บอกเวลา เมื่อเขาไม่ยอมบอกเวลามา ป้าก็รอไม่ได้ ป้าจึงออกมาแต่เช้าเพื่อที่จะมาวัดเนี้ยค่ะ มาตั้งแต่ประตูวัดยังไม่เปิด มาถึง 7:06 ประตูวัดเขาเปิด 8 โมงค่ะ แล้วปิดทุ่มหนึ่ง ดูโบสถ์ดูพระปรางค์เสร็จแล้วไปดูยักษ์วัด ดูพญายักษ์บ้างนะคะ เดี๋ยว ต้องเข้าประตูไม่ผิดนะ ไม่ผิดไม่ผิด เออ ดีดี เดี๋ยว ป้าเอ็มจะกางร่มดีไหม กางร่มดีไหม ขี้เกียจขี้เกียจถือร่ม โอ้โห โอ้โห อดทนน่าดู อดทนน่าดู ไม่กางดีกว่า เอ๊ะ ไม่ผิด ไม่ผิดทาง ออกไม่ผิดทางค่ะ นั่นเรือพานักท่องเที่ยว ล่องน้ำเจ้าพระยา เฮ้ย ถ้าออกผิดทางนี่เสียเวลามากนะ อ๋อ ไม่ผิดค่ะ มองเห็นพญายักษ์แล้ว อุ้ย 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 ออกมาผิดทางเหรอเนี่ย เมื่อกี้นึกว่าไม่ผิดทางแล้วนะ ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิด พญายักษ์อยู่ตรงนู้น พระปรางค่ะ พระปรางอยู่ด้านนี้ พระมหาปก ร้อนจริงๆ ไม่ใช่ร้อนเล่นๆนะ ร้อน ร้อนจริงๆค่ะ ร้อนจริงๆ แล้วเมื่อกี้ ป้าก็เดินไม่ได้มองที่หน้าจอ เน็ตหลุด นู่น พระวิหารที่องค์พระนอนของวัดโพธิ์ค่ะ อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวป้าเอ็มจะย้อนกลับไปที่วัดโพธิ์วัดพระแก้วด้วยนะคะ จะไปถ่ายคลิปดอกคูณสีขาวตรงทางเข้าวัดพระแก้ว แต่ไม่เดินนะคะ อาจจะเดินทำคลิปยักษ์กับ 18 มงกุฎค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่ โอ้ยบังเขา เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ ยักษ์สองตน ใครมาเที่ยววัดแจ้ง อย่าลืมมาอ่านคาถาบูชาพญายักษ์วัดแจ้งนะคะ เพื่อ เป็นสิริมงคลค่ะ นี่พญายักษ์ แล้วอีกจุดหนึ่งจุดนี้อย่าลืมมาลอดประตูนี้นะคะ อ่านคาถาบูชาพญายักษ์เสร็จแล้ว อย่าลืมเดินลอดประตูนี้ เขาบอกว่าใครเดินลอดประตูนี้แล้ว จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จเขาเชื่อเช่นนั้นนะคะ ดูสิ เสียดายป้าไม่ได้เอาสายชาร์จมา เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีปลั๊กตรงนี้ค่ะ เสียบปลั๊กได้สบายโอ้ยบาปไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่ทำดีกว่าค่ะมันบาป เพราะว่ามันเป็นการใช้ไฟวัดดีแล้วแหละที่ไม่เอามา มีโรงเรียนนั้นคือโรงเรียนทวีทาภิเษก นั่นคือพระอุโบสถใหญ่นะคะ มีพระพุทธรูปประดิษฐานในนั้น แล้วคนที่เขาดูแลข้างในอยู่เขาบอกว่า ร9จะมาพระอุโบสถนั้นน่ะพระอุโบสถนั้นบ่อยมาก ส่วนนี้ก็เครื่องบวงสรวง เครื่องบวงสรวงที่จะบวงสรวง จัดยังไม่ครบนะคะ จัดเร็วมาก จัดเร็วมากๆ พระคุณเจ้าจะบวงสรวงอะไรไม่รู้ แต่ป้าถามแล้วว่านี่จัดอะไรคะเขาบอกว่าจัดเครื่องบวงสรวงเขาจัดเร็วมากนะ มาตั้งเป็นอย่างนี้แล้วก็หยิบของมาวางตรงจุดนั้นตรงนี้เขาหลายคนช่วยกันจัดอะค่ะ งดงามมากมีก้านกล้วยทำจากก้านกล้วยด้วย เหมือนหอไอเฟลเลยนะคะ เหมือนหอไอเฟลเลย นี่นะ มีขนมเปี๊ยะมีน้ำชามีคอห่านที่เป็นงาน่ะ แล้วก็ดูสิขนมเปี๊ยะสีแดงๆ อยู่ด้านนู้นป้าไม่พาเดินดูนะ ต่อไปจะพาดูคือโป๊ยเซียน อย่าลืมนะคะ ถ้ามาวัดอรุณอย่ามาชมพระปรางอย่างเดียว ให้มาลอดซุ้มประตูนั้นด้วย บูชาพญายักษ์ด้วย แล้วก็เข้าไปกราบพระพุทธรูปในพระโอสถใหญ่พระอุโบสถใหญ่นั้นด้วยนะคะ แล้วเขาไม่ห้ามด้วยว่าเขาไม่ห้ามถ่ายรูป ถ่ายรูปได้ นี่ อันนี้คือโป๊ยเซียน อ๋อ ดูน้องเขาพับดอกบัว ผู้ชายทั้งนั้นเลย โอ้โห ดูน้องเขาพับดอกบัว บวงสรวงอะไรนะ อะไรนะคะ
นพเคราะห์ครับ
อ๋อ เทพนพเคราะห์ ใครจะบวงสรวงคะ
น่าจะเจ้าอาวาสเขาน่าจะจ้าง
เจ้าอาวาส เป็นพิธี แล้วทำพิธีบวงสรวงกี่โมง
เย็นๆ
อ๋อ ตอนเย็น บวงสรวงเทพนพเคราะห์ค่ะ นี่คือที่รอบพระอุโบสถใหญ่นะคะ จะมีโป๊ยเซียนอยู่ทั้งสี่ทิศเลย นี่ก็หนึ่งในสี่ทิศนะคะ โป๊ยเซียนก็คือเซียนทั้งแปดนะคะ นี่ หนึ่ง โป๊ยเซียนที่สอง เซียนที่สาม เซียนที่สี่ เซียนที่ห้า เซียนที่หก เซียนที่เจ็ด เซียนที่แปด น้องคะ นี่คืออะไรคะ ใช้นำประกอบพิธีบวงสรวงนี้ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ค่ะ เนี่ย เนี่ยแหละค่ะ นู่นอีกนะคะ มีอยู่สี่ด้าน โป๊ยเซียนมีอยู่สี่ทิศเลย นู่นอีก คือสี่มุมนะคะ นั่น มุมนั้นด้วย มุมนี้ด้วย คนที่เขาดูแลข้างใน เขาบอก ร.9 จะมา ใช้คำธรรมดานะคะ มาไหว้พระในพระอุโบสถนั้นบ่อยมาก เขาว่าอย่างนี้นะคะ ลมเย็น ลมพัดมาเย็นๆ นั่งแหละ <laughs> ลมพัดมาเย็นๆ อยากจะไปตีฆ้อง ด้ามฆ้อง ด้ามที่จะตีนะคะ หนักมาก ต้องใช้สองมือ สองมือจับ ไม่งั้นยกไม่ขึ้น หนักจริงๆ ค่ะ พาชมสามจุดแล้วนะคะ คือพระปรางค์วัดอรุณ แล้วก็มหายักษ์ ไม่ใช่ พญายักษ์ และซุ้มประตูที่เขาเชื่อกันนะคะ แล้วก็โป๊ยเซียน เนี่ยจุดสำคัญ แล้วก็มากราบพระพุทธรูปในพระอุโบสถใหญ่ ใครอยากจะตีของ ของใหญ่มาก แต่ไม้ที่จับนั่นน่ะหนักจริงๆ มือเดียวตีไม่ ยกไม่ขึ้น แต่ฆ้องที่วัดโพธิ์ยังถือมือเดียวได้ค่ะ ที่นี่ไม่ได้ เพราะฆ้องใหญ่แล้วก็ที่ตีใหญ่ แต่เวลาตีดังแบบดัง อย่างนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเจ็ดกำลังใจที่ยังอยู่เป็นกำลังใจป้าอยู่นะคะ มองไม่เห็นน้องมาให้กำลังใจสองคน อ่านไม่ออกเลยว่าใครบ้างนะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆ ค่ะ โน่นโป๊ยเซียน เซียนทั้งแปดอีกอยู่ตรงจุดนั้น ตอนนี้ก็ต้องหาทางกลับไปที่พระปรางค์ เพื่อที่จะไปดักดูนักท่องเที่ยว แต่ง นักท่องเที่ยวผู้ชายอะ แต่งชุดไทยค่ะ ป้าเอมขอบคุณหกกำลังใจที่ยังอยู่เป็นเพื่อนป้านะคะ ขอบคุณจริงๆ แล้วต้องขอโทษน้องสองคนด้วย มองไม่เห็นจริงๆ นะคะ ว่าเป็นใคร เพราะหน้าจอมันมัว หน้าจอมันเป็นเทาๆ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ
La preghiera.